Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle all the way ต้อนรับวันคริสต์มาสด้วยความน่ารักสดใสของซานต้าและซานตี้ตัวจิ๋วอย่างน้องออก้าและน้องออกัสที่พกความน่ารักน่าหยิกมาให้พี่ป้านาอาได้อมยิ้มกันตลอด แต่ขึ้นชื่อว่าลิง เอ้ย เด็กน้อยก็ต้องมีความซนกันบ้าง งานเนี้ยเลยทำให้คุณพ่อเปิ้ลนาครต้องใช้พลังในการต้อนสองอเยอะหน่อยค่ะ
เรียกลูกเหรอ ก็ เรียกเหมือน เหมือนเอ่อเหมือนไก่เหมือนไก่ชนทั่วไปอะฮะโยนข้าวเปลือกไปล่อไปเอาขนมโยนไปเดี๋ยวก็วิ่งตามเองใช่ไหมคะ นาย entertain ไหนพูดสิคะ
Nine entertain.
แหมลูกนะคะไม่ใช่ไก่กุ๊กกุ๊กที่โยนขนมไปแล้วจะเดินตามมาเองนะคะ
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open.